ขอโทษ รอนานหรือเปล่า
ก็บอกว่าให้มาหน้าคุกมึงไปไหนเนี่ย ก็บอกว่ามาหน้าคุกแล้วเดี๋ยวค่อยไปเวทีก็ได้ปะ เราไปทำอะไรให้เสร็จเถอะว่างแล้วค่อยมา
ว่างแล้วครับ คุณพี่ครับ ขอโทษครับ ง้อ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 
โอ๊ย
เคลียร์อายจนพ้นใจ สเตตัสของคนถืกถิ่มน้องอ่านแล้วยิ้มแต่อ้ายนั่งไห้ เจ็บแท้นอหัวใจ ผู้หายพ่ายฮัก สเตตัสของน้องสมหวังอายน้ำตาพังเห็นน้องหาเขา คือสิลืมละนอหาเขาที่เจ้าบ่อยากจำ